ดินแห้งและดินแข็งขนาดนี้ ทำไมเราถึงยังปลูกมันสำปะหลังได้ มันสำปะหลังที่ปลูกไปนั้นจะรอดกี่เปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาดูในคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็มาพบกับอีทและก็ลูกอีสาน Channel อีกแล้วนะคะ ช่องที่มีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับมันสำปะหลัง มาแบ่งปันทุกๆคนค่ะ และที่ทุกคนเห็นอยู่ในคลิปนะคะ ก็จะเป็นบรรยากาศในการปักนะคะ ท่อนพันธุ์มันสำปะหลังสายพันธุ์กะเหรี่ยงคอยาวนั่นเองค่ะ แปลงนี้นะคะมีเนื้อที่ทั้งหมด เก้า ไร่นะคะ ทุกคนก็ให้ทุกคนได้ดูเนาะ จากสภาพดินที่ทุกคนเห็นอยู่ในคลิปนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะแห้งนะคะ อันนี้คือคำว่าแห้งนี่ก็จะเป็นเฉพาะในส่วนของหน้าดินนะคะ ทุกคน ในส่วนของหน้าดินนะคะ ลักษณะดินตรงนี้จะเป็นดินทราย ดินร่วนปนทรายนะคะ ในชั้นของดินเนี่ยเขาจะยังมีความชื้นอยู่นะคะ ทุกคนเนาะ แต่ว่าในช่วงต้นคลิปที่ทุกคนเห็นนั้นนะคะ มันจะเป็นลักษณะดินที่เป็นดินเหนียวนะคะ ทุกคน เพราะฉะนั้นเวลาที่ดินเหนียวแห้งเนี่ย เขาจะมีความแข็งแล้วก็แห้งแล้วก็ชั้นในดินนี่คือก็ไม่มีความชื้นเลย บรรยากาศการปลูกมันสำปะหลังในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นการปลูกรอน้ำจากเทวดานะคะ ก็คือรอฝนนั่นเอง เพราะว่าในช่วงที่ปลูกนะคะ เราก็ดูข่าวพยากรณ์อากาศเหมือนกันนะคะ ว่าประมาณวันที่ สิบสาม ถึง สิบสี่ สิบห้า นะคะ พายุจะเข้า เพราะฉะนั้นก็ปลูกมันสำปะหลังรอเลยแล้วกันนะคะ ค่ะสำหรับการเตรียมนะคะ ก่อนที่จะมีการปลูกในแปลงนี้นะคะ ก่อนอื่น อีทขอย้ำทุกคนตรงนี้นะคะว่าอีทไม่ได้มีการรองพื้นปุ๋ยเคมีนะคะ และก็ไม่ได้รองพื้นขี้ไก่แกลบแต่อย่างใดนะคะ อันนี้คืออีทขอพูดตรงนี้ก่อนนะคะ เพื่อเป็นการให้ทุกคนได้ดูว่าอ่ะโอเค ในคลิปนี้นะคะ อีทไม่ได้มีการรองพื้นเนาะ คือเราต้นทุนของเราก็จะมีแค่ไถเบิกไถพรวน การยกร่องนะคะ แล้วก็การจ้างเพื่อน อ่า มาช่วยปลูกนะคะ ทุกคน ในนอกนั้นเราก็จะปลูกเองนะคะ การลงทุนของเรานะคะ ก็จะมีน้ำยาแช่ที่เราจะต้องแช่ท่อนพันธุ์เนาะทุกคน ในเนื้อที่เก้าไร่ตรงนี้นะคะ จะใช้น้ำยาแช่ประมาณสองขวดนะคะ ทุกคน เนี่ย อ่ะ มาดูสภาพดินนะคะ คือชั้นหน้าดินน่ะเป็นแห้งใช่ไหมคะ ทุกคนลักษณะดินจะแห้ง แต่ว่าในชั้นดินของเขาเนี่ยยังมีความชื้นอยู่นะคะ ก็ไม่เป็นไร ทำไมอีทถึง อ่า บอกว่าเราไม่ได้รองพื้น หรือ อ่า ปุ๋ยหรือรองพื้นด้วยขี้ไก่นะคะ เหตุผลก็เพราะว่าเดี๋ยวอีทจะไปรอไถกลบทีเดียวตอนที่มันสำปะหลังอายุได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนนะคะ ตอนนั้นแหละ เดี๋ยวเราก็จะดูวัชพืชอีกทีหนึ่งนะคะว่าในแปลงของเราเนี่ยนะคะ มีวัชพืชเยอะไหม แต่แปลงนี้นะคะทุกคนหลังจากที่อัดคลิปให้ทุกคนดูแล้วนะคะ ฝนก็ตกลงมาเลยนะคะ เราฉีดยาคลุมวัชพืชไม่ทันนะคะสำหรับแปลงนี้ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเรารอดูก่อนนะคะ ว่าวัชพืชที่เกิดขึ้นมาเป็นต้นเล็กๆเนี่ยจะมีปริมาณเยอะไหม เดี๋ยวเราก็จะใช้รถไถนาเดินตามนะคะ ทุกคนเข้ามาแหวกนะคะ แหวกร่องมันสำปะหลังที่ปลูกอยู่นี่แหละ คือเป็นการแหวกกลบวัชพืชเล็กๆนะคะ ทุกคนเหมือนกับในคลิปก่อนหน้าในหลายๆคลิปที่ทำให้ทุกคนได้ดูนะคะ เดี๋ยวก็ต้องดูอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับการปลูกในลักษณะชั้นดินที่แห้งๆแบบนี้นะคะ ทุกคนจะต้องปักให้ลึกพอสมควรนะ ต้องปักให้ลึกประมาณ สิบถึงสิบห้า เซนติเมตรเลยนะคะ ความยาวของท่อนมันสำปะหลังเนี่ยจะอยู่ที่ ยี่สิบห้า เซนนะคะ เราก็ปักลงไปเลยนะคะ กดลงไปแน่นๆนะคะ อันนี้คือสำหรับใครที่ปลูกมันนะถ้าไม่ใส่ถุงมือนะคะ ทุกคนจะเจ็บมือมากเลยนะคะ เพราะว่าต้นมันสำปะหลังเนี่ยโดยเฉพาะสายพันธุ์กะเหรี่ยงเนี่ยเขาจะมีตาใบที่แข็งมากนะคะ ทุกคนลำต้นเขาจะแข็งนะคะนะอันนี้คือปักไม่ถูกด้านนะคะ ทุกคนเอาตาใบคว่ำลงแล้วก็ต้องถอนขึ้นมาปลูกใหม่ อันนี้เราต้องสังเกตดีๆนะคะ ดูให้ดีๆ เวลาที่เราจะปักลงไป เพราะว่าการที่เราปักให้ตาใบคว่ำนะคะ ผลผลิตที่เราได้เนี่ยมันจะได้ไม่เต็มอัตรานะคะ ทุกคนอันนี้เราต้องดูให้ดีๆก่อนที่เราจะปักลงไปเนาะสำหรับระยะห่างในการปลูกกะเหรี่ยงคอยาวนะคะ ก็จะอยู่ที่ แปดสิบ เซนติเมตรนะคะ คือตอนแรกน่ะ อีทก็อยากจะปลูกให้มีระยะห่างกว่านี้นะคะ ทุกคนแต่ว่าคือในวันนี้สังเกตจากสภาพดินแล้วมันก็มีความเสี่ยงว่ามันสำปะหลังหรือท่อนพันธุ์เนี่ยมันจะลวก คำว่าลวกก็คือมันโดนแดด แล้วก็ในชั้นของดินใช่ไหมคะ ไม่ค่อยมีความชื้นตรงบางโซนที่มันจะเป็นดินเหนียวพวกนี้ค่ะ มันจะไม่มีความชื้น เพราะฉะนั้นมันก็เสี่ยงกับการที่มันสำปะหลังจะตายง่ายนะคะ อีกก็เลยปลูกเผื่อเผื่อการซ่อมด้วยนะคะ ทุกคน เพราะว่าเราก็ไม่แน่ใจเนาะว่าฝนเนี่ยเขาจะมาตามที่พยากรณ์อากาศเขาได้ประกาศเอาไว้หรือเปล่านะคะ แต่ถ้าสมมติว่ามานะคะ แล้วดินมีความชื้นเพียงพอเนี่ยมันก็จะส่งผลดีกับมันสำปะหลังนะคะ แต่ในขณะเดียวกันเราปลูกเสร็จถ้าฝนมาคือดินมีความชื้น สิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมาก็คือวัชพืชนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราก็จะค่อยๆแก้ปัญหาไปทีละเปลาะเนาะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือเราต้องทำการปลูกปักให้แล้วเสร็จก่อนนะคะ ไม่ได้มีการรองพื้น ไม่ได้มีการใส่ขี้ไก่แกลบนะคะ เดี๋ยวอีทจะมาทำวิธีนี้ให้ทุกคนได้ดูก็คือ เดี๋ยวเราปลูกให้มันสำปะหลังเราโตก่อนนะคะ พอเขาได้ หนึ่งถึงสอง เดือนนี่แหละ เราถึงจะเข้ามากลบปุ๋ยกลบขี้ไก่นะคะ ไปพร้อมๆกันเลยนะคะอ่าอันนี้เราก็ ปักแถวนี้ก็ปักเสร็จแล้วนะคะ ทุกคน อันนี้ก็คือทั้งอัดคลิปเองนะคะ แล้วก็ปลูกมันสำปะหลังไปในตัวด้วยนะคะ ก็จะให้ทุกคนได้สังเกตดูสภาพดินด้วยนะคะ ก็นี่แหละค่ะ มันก็คือความพิเศษของมันสำปะหลังนะคะ ทุกคน ถึงแม้ว่าเราปลูกพืชชนิดนี้เราไม่จะไม่ต้องมีระบบน้ำที่เยอะจนเกินไป แต่ว่าถามว่าในการปลูกช่วงแรกเนี่ย ความชื้นเนี่ยจำเป็นไหม จำเป็นนะคะ แต่ว่าในคลิปนี้บางคนเห็นอาจจะรู้สึกท้อแท้ว่า เอ้า ทำไมดินมันแห้งจังนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะแห้งเฉพาะหน้าดินเท่านั้นนะคะ ทุกคน แต่ว่าในชั้นของดินเนี่ยเขาไม่แห้งนะคะ แต่ก็จะแห้งเฉพาะในที่ทุกคนเห็นในคลิปนะคะ ตรงนี้มันจะเป็นดินเหนียวนะคะ ทีนี้พอมันแห้งค่ะ มันก็จะเป็นลักษณะก้อนๆแบบนี้นะคะ มันก็เสี่ยงเหมือนกัน แต่ก็เป็นโซนที่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ ที่มีลักษณะดินแบบนี้เนาะ ก็จะให้ทุกคนได้ดูนะคะ ในพื้นที่หนึ่ง เอ่อ ประมาณเก้าไร่นี่มีสภาพดินหลายรูปแบบมากๆเลย แต่ว่าจากประสบการณ์ที่เราปลูกมันกะเหรี่ยงคอยาวมาสองปีนะคะ สำหรับพื้นที่ตรงนี้เราจะปลูกนี้เป็นปีสุดท้าย ปีหน้านะคะ ก็จะเอาสายพันธุ์อีเหลือง หรืออาจจะดูก่อนว่าจะเอาเป็นสายพันธุ์ไหนดีมาลงนะคะ แต่ปีนี้เอาเป็นสายพันธุ์กะเหรี่ยงคอยาวก่อนนะคะ ให้มันครบสามปี ปีต่อไปเราค่อยมาเปลี่ยนสายพันธุ์นะคะ ทุกคนเปลี่ยนดินเปลี่ยนพันธุ์เนาะ มันจะได้เกิดความตื่นเต้นนะคะ มันสำปะหลังก็จะได้เกิดความตื่นเต้นนะคะ หัวเขาก็อาจจะดกกว่าเดิมนะคะ อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับของพี่ๆหลายคนเหมือนกันแนะนำมานะคะ เอาว่าท่อนพันธุ์ที่นำมาปลูกก็ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะคะ ทุกคนตาถี่ตัดสดนะคะ แช่น้ำยาแล้วก็ได้มีการหมักในกระสอบไว้ประมาณสาม สามถึงสี่วันนะคะ ก่อนที่เราจะนำมาปลูก ในระหว่างที่หมักในกระสอบเนี่ยก็ภาวนาเหมือนกันว่าให้ฝนตก แต่ฝนก็ไม่ตกนะคะ มันถึงเวลาที่เราจะต้องเอามาปลูกแล้ว ถ้าเราทิ้งท่อนพันธุ์ไว้ในกระสอบนานท่อนพันธุ์ก็จะแห้งนะคะ อันนี้ก็ยิ่งจะเสียหายใหญ่เลยนะคะ ก็เลยต้องเอามาปลูกให้เป็นที่เรียบร้อย เอาละค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มาแบ่งปันบรรยากาศนะคะ แล้วก็ เคล็ดไม่ลับนะคะ สำหรับการการปลูกมันสำปะหลังนะคะ ให้ทุกคนได้ดูเนาะ เอาล่ะ คืออีมองว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องยากนะคะ ทุกคนการปลูกมันสำปะหลัง แต่มันก็ทำยังไงก็ได้ผลผลิตสูงมันขึ้นอยู่กับการดูแลนะคะ ทุกคนค่ะ สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ลูกอีสาน Channel ด้วยสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ